อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันกับช่อง อร่อยแซบนัวครัวตานกอีกแล้วครับแต่วันนี้ยังไม่ได้ทำอาหารครับ วันนี้ตานก จะไป ทำรั้ว นี่เราไปนั่งแอบ ตรงนู้น ส่วน ตานกก็ เก กำลังทำอะไรไม่รู้ นี่ครับตอกตอกเหลาไปแล้วก็ตอก ตอกแล้วก็มาเทก เทก เทกไปเทกมาเอ๊ะได้ไหมเนาะ เทกแล้วก็มาเจาะ เจาะ นี่ครับบรรยากาศมาถึงที่ใช้งานนะครับ <laughs> นี่ยายานั่งให้กำลังใจ นี่กลับมากินข้าว ที่สวน ช่วยติดตาม ครัวตานกด้วยนะครับ